สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำขนมซาลาเปาทอดนะคะ
<laughs> ขั้นตอนแรกทำอะไรคะ
ขั้นตอนแรกก็จะทำแป้งก่อนค่ะ
โอ้ขั้นตอนแรกทำแป้งก่อน
แป้งค่ะทำแป้ง ใส่เกลือก่อนนะคะ ใส่เกลือ
ขั้นตอนแรกใส่เกลือ
มีแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็แป้ง
ข้าวเจ้า
แป้ง ไม่ใช่แป้งสาลีผสมกันหน่อยนึง
อ๋อ แป้งสาลี แป้งข้าวเหนียว
จ้า จ้าแป้งสาลี แล้วก็ใส่เกลือ
ใส่เกลือพอประมาณ
นิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ น้ำมันพืช
ใส่น้ำมันพืช
จ้าน้ำมันพืช แล้วก็ใส่ ผงฟูอ่ะ มันไม่มีผงฟูเราก็ต้องใส่โซดาฟู
อันนี้มันก็เป็นผงฟู
จ้าผงฟู
อันนี้แหละผงฟู
จ้าใส่เนี่ยใส่ประมาณ2ช้อนก็ได้ค่ะ
ผงฟู
ผงฟูแล้วก็ต้องใส่ผงฟูนะคะ
ภาษาอังกฤษก็เป็น เบกกิ้งโซดา
จ้า
นี่แหละผงฟู
แล้ว
ใส่พอประมาณ
ใส่ประมาณ2ช้อนค่ะ ใส่ประมาณ2ช้อน แล้วก็มาคนให้มันเข้ากันก่อนค่ะ คน แล้วก็เอาไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็มีน้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนร้อนๆเลย แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายเข้าไปค่ะเราจะใส่น้ำตาลทรายเข้าไป
เอาใส่ในน้ำหอนเลยบ่
ใช่ น้ำตาลทรายก็จะเอาใส่
ใส่น้ำตาลในน้ำหอนเลย
คน น้ำร้อนก็ต้องเทลงนี่เนาะ
เอาคือประเทศลงอัน
เราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ เราก็จะมาคั้น
อันนี้ขั้นตอนแรกของการ
เราก็จะมาคั่นแป้ง
คั่นแป้ง
คั่นแป้ง
ขั้นตอนแรกของการคั่นแป้งเลยจ้า
เราต้องคนแป้งให้มันตะล่อมตะล่อมแป้งกันค่ะ ตะล่อมแป้ง ตะล่อมแป้ง
ขนมอะไรคะเจ๊
บางคนเขาก็เรียกว่าขนมตุ้ย บางคนก็เรียกว่าขนมซาลาเปาทอดค่ะ แล้วก็เอาไปคลุกงาทีหลังนะคะ นี่ก็มีไส้ค่ะ ไส้ถั่ว
ไส้ถั่ว
ใช่ค่ะ นึ่งแล้วนะคะนึ่งแล้ว
ถั่วนึ่งมาแล้ว
เราก็ไปแช่น้ำไว้ทั้ง สัก3ชั่วโมง แล้วก็เอาไปล้างดีๆ แล้วเราไปใส่ซึ้งนึ่งค่ะนึ่ง
โอเค
อันนี้นึ่งมาแล้วนะคะ นึ่งมาแล้วค่ะ
โอเค
ได้ประมาณนี้ค่ะ ถั่ว
อันนี้เจเฮากันนึ่งมาเรียบร้อยแล้ว
จ้านึ่งมาแล้ว แล้วเราก็จะมาเฮ็ดใส่ที่หลังค่ะ
ตอนนี้เจเฮาก็กำลัง
ทำแป้งค่ะ
ทำแป้งก่อนเนาะจ้ะทำแป้งก่อนหวังว่าเราจะได้กินใช่ไหมเจ
ได้กินสิคะ
<laughs>
ได้กิน เราทำแป้งก่อนค่ะ
โอเค
แป้งที่เสีย
เฮาสิได้กินแน่นอนเดี๋ยวเฮาเบิ่งว่า เฮาสิปั้นแป้งก่อนเนาะจ้ะตอนนี้ก็ปั้นแป้งก่อนนะคะ
อันนี้เราจะ ล่อม อันนี้เราคนให้ทั่วๆก่อนว่าเราจะมาปั่นแป้งด้วยค่ะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้าตอนนี้ให้เจ๊เรา
จ้ะ คนให้ทั่วๆก่อน
ปั้นแป้งก่อนจ้า
จังซี่แหละค่ะ คนให้ทั่วๆแมนเดี๋ยวเราก็มาเอาขยำแป้งปั้นให้มันกัน
เริ่มข้นแล้วพี่น้อง เขาขยำแป้งปั้น
ปั้นให้มันเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วค่ะพอปั้นเป็นก้อนเป็นก้อนแล้วเราก็ต้องพักไว้เราก็ต้องเราปั้นให้นี่แล้วเราก็ต้องพักแป้งไว้ซะก่อน
โอเคแซ่บแน่นอนใช่ไหม เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า
แน่นอนค่ะ เดี๋ยวก็ว่าเป็นยังใส่
ตอนนี้เราจะมาทำไส้กันนะคะ
ถั่วลง
อันนี้ใส่ถั่วเนาะ
ใส่ถั่วหนึ่งแล้ว
ถั่วนี่เขาก็นึ่งมาแล้วเด้อจ้า
ใส่ถั่ว
หลังจากที่เขาปั้นแป้งเรียบร้อยแล้วเขาพักแป้งเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
เขากะมาทำไส้เนาะค่ะ
จ้ะเราจะมาทำใส่อันนี้น้ำมันพืชด้วยค่ะน้ำมันพืช
มาทำไส้รอให้แป้งมันแข็งตัวเนาะให้แป้งมันฟูเนาะ
จ้ะ เราก็คนไปเรื่อยๆนะคะ
ในถั่วนี่เขาใส่อย่างบ่
ใส่น้ำตาลกับเกลือ
ใส่แต่น้ำมัน ใส่น้ำมันแล้วก็เกลือน้ำตาล
น้ำตาล
ใส่เกลือนิดหน่อยกะเอาเนาะจ้ะ ใส่เยอะไม่ได้เดี๋ยวมันจะเค็ม แล้วก็น้ำตาลด้วยจ้ะ
แล้วก็น้ำตาลด้วยค่ะน้ำตาล ทำใส่เลยค่ะ
ใส่น้ำตาลกะเอาพอประมาณนะคะชอบหวานชอบเค็ม
เอากลับมาทำ นี่ ทำใส่นะ
เอากะสิ กวนไปเรื่อยๆก่อนเนาะค่ะ
จ้ะทำใส่
เพื่อที่จะเอาไปทำใส่ อันนี้คือขนมอะไรเจ๊
ขนมซาลาเปา
ซาลาเปาทอด
ซาลาเปาทอด ก็เราก็ไป ปั้นแป้งแล้วก็เอานี่เป็นไส้ของมัน
ซาลาเปาทอดมันมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งขนมอีตุยบ่
ขนมตุ้ย
ขนมตุ้ยพะนะไม่เคยได้ยินคือกันเหรอเด้อ
ตุ้ย
ขนมตุ้ยเดี๋ยวเขาก็สิให้เจ
บางคนก็เรียกซาลาเปาทอด
วางเถินวางเถินเดี๋ยวเขาจะให้เจพับไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ค่ะนี่คนไปเรื่อยๆเอากะบีน้ำค่ะบีน้ำสิบีน้ำ บีน้ำเขาอย่าหยุดด้วยค่ะต้องคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อย
คนไปบีไปมันเถาะ
ๆแมน
คนไปบีไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะสุกเหรอ
ไปบีไป
อ๋อมันก็สุกอยู่แล้วเนาะเพราะเขาเฮ็ด
มันสุกอยู่แล้ว
เขาหนึ่งถั่วมาแล้วจนกว่ามันสิเหนียว
เขาก็ให้ถั่วมันแตกใส่กัน
เขาก็ คนไปเรื่อยๆบีไปเรื่อยๆจนกว่าถั่วมันสิแตกละเอียด
ผสมกัน
เขาก็จะให้เจทำไปเรื่อยๆแบบนี้ก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเขามาเบิ่ง
โอเคค่ะ
ขั้นตอนต่อไป ซาลาเปาทอด
ใส่
หลังจากที่เฮาปั้นแป้งเรียบร้อยปั้นใส่เรียบร้อยเฮาก็สิทำการ ห่อนะจ๊ะ
ห่อใส่
ลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่เรานะคะ
ก็ต้องเอาไปเกียกง่ายยำให้ไปเกียกง่ายนะ ได้แล้วโอ้โห ทำการห่อไส้ละค่ะ
เขาก็สิทำเป็นหลุมๆหลุมๆแล้วก็เอาไส้ถั่วยัดลงไปแล้วก็ปิดเนาะค่ะ
ใส่หลาย
อยากได้ไส้เยอะก็ใส่เยอะๆอยากได้ไส้น้อยก็ใส่น้อย
หลายๆมันจังเสียบ
เขาก็สิห่อแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมด
จ้ะ
แป้งของเรานะคะ
จนกว่าจะหมดไส้ตัวนี้ค่ะ
เบิ่งหน้าคนห่อดิ <laughs> เอาห่อไปห่อไป
เพราะความอยาก ต้องทำ
อันนี้คือว่าเขาอยู่ต่างแดนเขาอยากหยังเขาก็ต้องเฮ็ดเอาเนาะจ้ะ
อยากค่ะอยาก
อยากกินก็ต้องเฮ็ดเอาเพราะว่าไปซื้อเขาบ่ได้เขาต้องเฮ็ดเอา
กิน อยากกิน
ถ้าอยู่เมืองไทยนี่คือแบบ อยู่เมืองไทยก็ไม่ต้องทำก็ได้กินเนาะ ย่างออกจากบ้านก็ได้กินเลยเพราะว่าเขามีขาย แต่อยู่นี่อยากยังต้องเฮ็ดกินเองนะจ๊ะอยากยังต้อง ทำกินทุกอย่าง
ใส่หลาย
อันนี้เฮาก็สิให้เจเฮาห่อไปเรื่อยๆจังซี่ก่อนนะคะแล้วเฮาก็สิเอาไปทอดกัน ซาลาเปา ไส้ถั่ว ขั้นตอนต่อไปทำอะไรเจ๊
คลุกงากระทะร้อนๆก็เอาลงกระทะ
ตอนนี้เพิ่นกะ ทำการคลุกงาเนาะจ้ะตั้งแต่ที่ว่าปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่เรียบร้อยแล้วก็เอามาคลุกงา ตั้งน้ำมัน ใส่กระทะไว้ พอน้ำมันร้อนเราก็จะเอาลงนะคะเบิ่ง นี่จ้ะคลุกงาแล้ว ขั้นตอนง่ายๆแม่นบ่เจ๊
ขั้นตอนง่าย
วิธีทำง่ายๆเจ๊ว่าทำไม่ยุ่งยากนะคะ
คลุกงาก่อน
เอาคลุกงารอน้ำมันร้อนรอกระทะร้อนเดี๋ยวเราก็สิเอาไป
ลงกระทะ
ทอดนะคะ ตอนนี้เราเอาลงกระทะแล้วนะจ๊ะน้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้ว แต่น้ำมันมันบ่ท่วมบ่เป็นหยังดอกเนาะค่ะเพราะว่ากระทะมันใหญ่ กระทะมันใหญ่
โอเค แล้วก็อ่อนไฟลงไปหน่อยลงไปนี้
ออนเลข7
พอพอพอเดี๋ยวมันสิใหม่
แล้วก็รอก่อนนะคะ อันที่ทำเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็สิมีงานแน่บ่มีงานแน่เนาะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่งเฮ็ดครั้งแรก
เราก็ได้ที่แล้วเราก็จะเอาออก
เดี๋ยวเราจะมีหน่วยกล้าตาย ชิม เหมือนคนทำ
สุกแล้วนะคะ
หลังจากที่เฮาทอดสุกแล้ว เฮาก็สิรอให้เย็นก่อนเนาะ แล้วเฮาก็จัดจานเสิร์ฟกันเลย ภูมิใจนำเสนอ ซาลาเปาไส้ถั่ว
เสร็จแล้วค่ะ ซาลาเปาของเรา <laughs> เสร็จแล้วนะคะซาลาเปาของเรา
ซาลาเปาไส้ถั่ว
ซาลาเปาไส้ถั่ว
เจ๊การันตีว่ากินได้แน่นอนใช่ไหม
ทอดเสร็จแล้วสุกแล้วกินได้แน่นอน
เจ๊บอกว่ากินได้แน่นอนเนาะค่ะซาลาเปาไส้ถั่วครั้งแรกของเจ๊ ก็สิประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราเอาไปให้หน่วยกล้าตายชิม
Wat is dat? Eten voor mij allemaal?
ยะ ตอนนี้เขามีหน่วยกล้าตายแล้วเนาะจ๊ะเราจะให้หน่วยกล้าตายชิม You can try.
Dit ziet, hè?
อ่าฮะ
Mmm.
และก็เนี่ย
Mhm.
หน่วยกล้าตายเฮา confirm มาเลยพี่น้อง
Lekker sweet, hè?
อย่า
I like seed, honey.
เพิ่นมักงาเนาะจ้ะเพิ่นมักงา
Mmm.
Goed gedaan เอมมี่ฮะ
Mmm.
โอ้ Goed gedaan เอมมี่
Heel goed gedaan.
เรามักงาด้วยพี่น้อง อันนี้ครั้งแรกของเอมี่ Eerste keer voor เอมี่
Oh.
And then can say something.
Already professional, huh?
อ๋อ แต่ว่า professional already เนาะจ้ะ คุณนะคุยเอา
Mmm. Lekker. You want to try?
Later.
Mmm.
โอเค say goodbye. เต็มปากเต็มคำ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา
Doei doei.
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิงคลิปของครอบครัวหน่อยๆของเฮาเนาะจ้ะ ก็เอาไว้แค่นี้นะจ้ะคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ
Doei doei.